สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในครั้งนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเมนูอร่อยของกระเทียมป่านะคะ ซึ่งก็จะเป็นตอนที่2ค่ะ เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ ตอนหนึ่งเดี๋ยวจะแปะลิงก์วิดีโอของตอนแรกไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ลองไปดูกันค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นเมนูอร่อยของดอกกระเทียมป่าแล้วก็ใบกระเทียมป่านะคะ ซึ่งเราถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ ตอนที่เราทำเมนูต่างๆกิน แล้วก็ ขอภาพถ่ายนะคะ อาหารจานต่างๆนะคะ มาจากน้องแล้วก็จากพี่ที่รู้จักกันนะคะ เราก็มารวบรวมไว้ในวิดีโอนี้ค่ะ ซึ่งเมนูต่างๆที่เรานำเสนอในวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย ในตอนท้ายของวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะรีวิวค่ะว่าดอกกระเทียมป่าที่เราลวกแล้วก็เก็บแช่แข็งไว้นั้น เวลาเอาออกมาทำเมนูต่างๆกินแล้วนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนกับตอนที่เก็บสดๆหรือเปล่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าเรามีเมนูอะไรมานำเสนอบ้างนะคะ ในครั้งนี้ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้เรานึ่งไก่นะคะ เราก็เอาใบกระเทียมนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ มาโปะลงบนไก่นะคะ โปะไปทั้งใบเลย ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมกระเทียมมาก ตอนนี้เราก็ทำไข่เจียวใส่กับใบกระเทียมนะคะ ตีไข่แล้วก็ <coughs> หั่น ใบกระเทียมใส่ลงไปค่ะ ตอนทำไม่ได้เริ่มต้นถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็พอทอดถึงตรงนี้เราก็เลยนึกได้ หอมน่ากินมากเลยค่ะ เราใส่ใบกระเทียมเยอะมากนะคะ เหมือน ใบกระเทียมชุบแป้งทอดมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เราแบบว่า ชอบให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันกรอบ อร่อยค่ะ ขอแอบชิมหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง อร่อยค่ะ ใบกระเทียมมันหวาน อีกเมนูที่แนะนำนะคะ ง่ายแล้วก็เร็ว แล้วก็อร่อยมากค่ะ กินกับน้ำพริกเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นกระเทียมป่านะคะ ที่เราเก็บมาค่ะ เก็บมาหลายอาทิตย์แล้วแหละ แล้วก็มันยังสดอยู่เลยเห็นไหม เราก็เลือกในส่วนที่เหี่ยวออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ก้านยังสดดีอยู่มากเลย เราก็ทยอยทำกินไปเนาะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนึ่งบ้าง เจียวใส่ไข่บ้าง วันนี้ก็จะผัด น้ำมันหอยอะค่ะ ผัดแบบผัดน้ำมันหอย ก็พริกกับกระเทียมเยอะหน่อยนะคะ เราชอบกินพริกกับกระเทียม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เราก็จะใส่แค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลนะคะ บางคนอาจจะผัดเร็วๆนะคะ แล้วก็ออกแต่ว่าเราผัดให้มันแบบสุกจริงๆอะ ก้านยาวมาก <laughs> เราแค่แบบว่าหั่นครึ่งแล้วก็ ผัดเลย เรียบร้อยค่ะ พร้อมกิน เดี๋ยวจะชิมว่าจะเป็นยังไงนะคะ ยังหวานอร่อยอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ผัด ดอกกระเทียมนะคะ ลืมถ่ายวิดีโอตอนแรก ตอนนี้ก็ ผัดกับตับไก่ค่ะ ดอกกระเทียมป่านะคะ ผัดกับตับไก่หรือว่าตับหมูนะคะ เมนูแนะนำแต่เราเห็นหลายคนชอบผัดกับตับไก่ค่ะ ตับไก่น้อยไปหน่อย เสร็จแล้วนะคะนี้ดอกกระเทียมป่าผัดกับตับไก่ค่ะ น่ากินมาก มันแบบว่าสดๆจากป่ามันหอมอร่อยมากนะคะ ใส่ไข่เจียว ใส่ไข่ตุ๋น หรือว่าผัด เหมือนผัดน้ำมันหอยอะค่ะ ก็อร่อย อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนก็จะชอบกิน ใบมากกว่า กินก้านใบแล้วก็ใบมากกว่าค่ะ เขาบอกว่ามันหวานอร่อยกว่า แต่บางคนก็ชอบกินก้านดอกนะคะ แล้วก็ ดอกกระเทียมนี้ก็ไปทำผักส้มอร่อยเหมือนกันค่ะ บางคนก็ชอบ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ลองดูค่ะว่าอันไหนที่อร่อยถูกปากเรา ดอกกระเทียมค่ะ จะเจียวกับไข่นะคะ เราก็เวลาเจียวไข่อะเราก็ชอบใส่พวกผักอะไรเงี้ยค่ะ เยอะๆ มันเหมือนกับจะเป็นดอกกระเทียมชุบไข่ทอดไปนะคะ เพราะว่าดอกกระเทียมมันเยอะมาก อันนี้เป็นเมนูโปรดของเราค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ รวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย ปกติเวลาทำกับข้าวหรือเจียวไข่นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ แล้วว่ามันหอมอร่อยอะค่ะ หอมอร่อยกว่าน้ำมันมะกอกนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เราชอบอันนี้มากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กระเทียมป่าค่ะ เจียวกับไข่ เหมือนจะเป็นกระเทียมดอกกระเทียมป่าชุบไข่ทอดนะคะ อร่อยค่ะ ปกติเราเป็นคนชอบกินไข่เจียวมากอะ แล้วพอมีอะไรใส่ไปเงี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ
อันนี้ก็เป็นก้านดอกกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดใส่ไข่ค่ะ จะลองดู มันทำเหมือนกับผัดดอกไม้กวาดนะคะ ตอนเด็กๆแม่จะ ผัดดอกไม้กวาดกับไข่ให้กินนะคะ แล้วก็จะแบบ มีกระเทียมทุบๆด้วยนะคะ อันนี้เราเก็บมานานแล้วนะคะ เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วอะ ดอกมันก็เริ่ม เก็บไว้ในถุงกระดาษในตู้เย็นดอกมันก็เริ่มเหี่ยวไปแล้ว ก็คือไอ้ที่หุ้มดอกอะค่ะ เนี่ยไอ้ตรงที่หุ้มดอกมันจะเหี่ยวไปแล้ว แต่ว่าอย่างอื่นยังสดอยู่นะคะ มันก็ยังกินอร่อยอยู่แหละค่ะ เราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดนี้นะคะ เราไม่ใส่กระเทียมหรอก กลิ่นหอมน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะค่ะ ก็ใส่ไข่เยอะๆเลยนะคะ เราก็ใส่3ฟองเลยค่ะ แล้วก็ยีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้มันสุกอะค่ะชอบทำแบบนี้นะคะ
เราก็ชอบ
ไม่ได้ตีไข่ก่อน เอาไข่ลงไป เตาะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยีๆ แล้วก็ผักกบไว้ แล้วก็วาง แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันสุกอะค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าผัดเร็วๆก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราชอบผัดให้มันสุกมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายก็จะปรุงรสนะคะ รอให้มันสุกดีก่อนนะคะ ไข่ ตาน่ากินมากนะคะ ตอนนี้ไข่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วก็ตัก ผัดอีกนิดนึงแล้วก็ตักออกเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะตักออกค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้กินแอบชิมแล้วว่าหวานอร่อยมากค่ะ ยังหวานอร่อยมากถึงแม้ว่าจะเก็บมาอาทิตย์นึงแล้ว อันนี้ก็เป็นดอกและใบกระเทียมที่เราเก็บมาได้นะคะ วันนี้เรานึ่งไก่กินค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาใบกับดอกกระเทียมใส่ไปสักหน่อยนึงค่ะ ก็นึ่งไก่จนสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อย ใส่อันนี้ไปนึ่งทีหลัง ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะนึ่งมาก หรือน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็นานแค่ไหนก็สัก 5-10 นาทีอะ เราชอบนึ่งแบบนิ่มๆอะค่ะ นิ่มๆแบบว่า ไม่ต้องเคี้ยวอะไรเงี้ย เราชอบ <laughs> ชอบผักนุ่มๆก็จะนึ่งนานหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะหั่นสัก3 เป็นสัก3ท่อนเนาะ แล้วก็ใส่ลงไป ก็ยาวประมาณเท่านี้นะคะ ก้านตรงส่วนที่เป็นโคนมันอะ แบบว่าขาวแบบใหญ่มากหวานอวบ แล้วก็นี่เป็นดอกมันนะคะ มัน <laughs> ตอนเก็บมามันก็จะบางดอกมันก็จะบานแค่เนี้ย พอทิ้งไว้สักหน่อยหนึ่งไว้ข้างนอกนะคะ มันก็บานเลยทีนี้ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ไป แล้วก็พอใส่ไปเสร็จแล้วก็โรยเกลือนิดนึง มันก็จะ นัวนะคะ หวานอร่อยค่ะ เราก็แอบนึ่งไส้กรอกไปด้วยนะคะ <laughs> กับไก่เราชอบกินไส้กรอกนึ่งอ่ะ เคยกินกันไหมเอ่ยที่เมืองไทยที่แบบไส้กรอกนึ่งเราก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เราชอบมาก เราก็เลยใส่ไส้กรอกไปนึ่งด้วยหน่อยนึงนะคะ โอเค เราก็โรยเกลือซะหน่อยนะคะ มันก็จะแบบว่ารสชาติมันก็จะดีขึ้น จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก นึ่งไก่กับนึ่ง ยอดกระเทียมแล้วก็ดอกกระเทียมป่านะคะ แล้วก็ไส้กรอก เราชอบมากที่เมืองไทยที่แบบนึ่งไส้กรอกนึ่งลูกชิ้นแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
โอเค นี่ก็เป็น ใบกระเทียมป่านะคะ แล้วก็ต้นมันนะคะ ก็จะใส่ไปนึ่งเช่นกันค่ะ แล้วก็โรยเกลือเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวก็ใส่ไปนะคะ ล้นหม้อเลยค่ะ หม้อน้อยเกิน มันก็จะโรยเกลือไม่ทั่วถึง <laughs> เดี๋ยวขอแบ่งโรยเกลือสักหน่อยหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ใบไปอีก โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปิดฝานะคะ อันนี้เราก็นึ่งไว้กิน นะคะ
โอเค แล้วก็รอ เราก็ปกติเราก็นึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ บางคนก็บอก 5 นาทีก็พอแล้ว ตอนนี้เราก็ตั้งนาฬิกาไว้นะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สีมันสวยมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ใส่ไปแป๊บเดียวนะคะ สีมันก็สวยแล้วอะ ก็สำหรับบางคนนะคะ เขากินดิบแล้วก็ท้องอืดนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่ดีในท้องอะค่ะ แต่ว่าพอกินสุกแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เราก็เลย เน้นกินเฉพาะที่สุกเท่านั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เรากินแบบดิบๆแล้วเราว่ามันไม่อร่อยอะค่ะ มันไม่หวานอร่อยอะ มันเป็นกระเทียมซ่าๆอะค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะเอามาปรุงอาหารให้มันสุกมากหน่อยอะค่ะ จะนึ่งนานหน่อย ผัดนานหน่อย หรือก็ต้มนานหน่อยนะคะ เวลาทอดไข่เจียวก็จะใช้ไฟอ่อนๆแล้วทอดนานหน่อย เพื่อให้มันสุกดีอะค่ะ สุกอย่างทั่วถึง เพื่อว่า มันจะได้ตัดรสชาติที่เราไม่ชอบตอนที่มันดิบไปอะค่ะ แล้วมันก็จะเหลือแต่แบบ ความหวานอร่อยของ ผักอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นึ่งเกิน 10 นาทีนะคะ มัวแต่ไปทำอย่างอื่น นาฬิกามัน ร้องแล้วก็ไม่ได้มาดูนะคะ ก็ นี่ ก้านใหญ่มาก อันนี้ชิมก่อน หวานอร่อยมากนะคะ ใส่เกลือไปหน่อยมันก็จะนัว ขออนุญาตแอบกินหลังกล้อง อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คง สุดยอดมาก ขอชิมใบหน่อย แอบกินเสียงกรุบกรับกรุบกรับอยู่หลังกล้องนะคะ อร่อยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ทั้งก้านและดอกเราก็จะลวกค่ะ แล้วก็ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ชอบกินดิบนะคะ เราไม่ชอบในรสชาติเขา เราส่วนใหญ่เราก็จะทำให้สุกก่อน นี่เราก็ต้มจนเดือดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้กินกับ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็แอบลองชิมหน่อยนะคะ หวานอร่อยค่ะ ก็ ไม่ต้องผัดไม่ต้องอะไรเลยนะ แค่ลวกลอง เอาเกลือใส่นิดนึง อร่อยอ่ะ กินกับน้ำพริกคงอร่อยค่ะ วันนี้เราจะทำขนมกุ้ยช่ายนะคะ ตอนนี้ก็นวดแป้งอยู่ ก็ใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งมัน แล้วอันนี้ก็เป็นไส้มันนะคะ มาจาก ก้านของดอกกระเทียมค่ะ ก็เราเก็บดอกมา แล้วก็ อันนี้เป็นก้านของมันนะคะ เอาดอกออก เอาดอกอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ได้เป็นอันนี้ที่จะทำเป็นไส้ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือ ก้านกระเทียมเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น้ำมันพืช นิดนึง สุดท้ายก็ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ อันนี้นะคะ บีคาร์บอเนต ของซานต้ามาเรียเสร็จแล้วก็ใช้มือขยำ แล้วก็บี้ให้ผักมันช้ำ มันจะได้เข้าเนื้อเหรอ รสชาติมันจะได้เข้าไปข้างในเหรอ แล้วก็คลี่แป้ง ให้บางๆก่อนแล้วก็ใส่ไส้นะคะ แล้วก็จับรูป อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่เราห่อกันแล้วนะคะ ก็จะมีทั้ง ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่กับทำไปนานๆฝีมือก็จะเริ่มมานะคะ อันนี้เราก็กลายเป็นว่าเราถนัดม้วนๆแบบนี้ไปแล้ว แล้วพี่เขาก็ทำเป็นตัวสี่เหลี่ยมอันนี้ ตัวสี่เหลี่ยมอันนี้สวย สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม ตอนนี้เราก็จับเรียงใส่ซึ้งนะคะ ก็นึ่งไปสักพักนึงแล้วนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไง นี่คือหน้าตาที่ออกมานะคะ โอ้ยสวยงาม แล้วก็มีไส้ทะลักกันเล็กน้อย ดูดีดูดีสุกแล้วแป้งใส่แล้วสุกแล้ว นี้นะคะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาดูดีใช้ได้เสร็จแล้วก็ทา น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วหวานน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มพริกป่นนะคะ แล้วก็ผสมกันนะคะ รสชาติตามชอบ แล้วก็ไป ตั้งไฟอุ่นหน่อยนึงเพื่อให้มันละลายผสมเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้ได้เยอะมากแล้วนะคะ ชามโตเลย เป็น กุ้ยช่ายก้านดอกกระเทียมป่านะคะ ดอกกระเทียมแบบนี้นะคะ บานแล้วแบบนี้ก็กินได้นะคะ เอาไปดอง ก็ได้ไปผัด แล้วก็ เดี๋ยวพี่เขาจะเก็บอันนี้ไว้นึ่งกับปลานะคะ สวยมาก คนสวีเดนเขาจะไปตกแต่งในสลัด เราก็กินไปกับสลัด อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่า ดองนะคะ ทำเป็นผักส้มนะคะ แอบลองชิมแล้วอร่อยมากค่ะ ก็ทำเหมือนกับใบ ดองนะคะ พี่ใส่ใบไปด้วยอ่ะใช่ไหมปนกันไปด้วย
อืมใช่ ใส่ผสมกัน
อันนี้ก็จะเป็นทั้งดอกตูมดอกบานใช่ปะ
ใช่
อร่อยมากแอบชิมไปแล้วนะคะ เหมือนผักเสี้ยนมาก ผักส้ม
ให้จมน้ำเอาน้ำเขาสาวข้าวใส่แล้วต้องให้มันท่วมผัก เราพอเอาผักลงเราต้องกดให้แน่นหน่อยแล้วก็
แล้วบางคนทำไมทำแล้วเขาเป็นแบบเป็นมะเน่าอ่ะ
อาจจะเกลือไม่ถึงอาจจะขยำได้ไม่เต็มที่ไม่
อาจจะ ถ้าขยำเต็มที่มันต้องเป็นยังไง
จนมันยุบลงไปครึ่งของครึ่งเลยอะจนเราเห็นผักมัน
มันยุบแล้วมันฉ่ำเกลือฉ่ำน้ำ
อืมมันเออใช่มันน้ำมันจะออก ขยำจนน้ำมันออกอะ
ก็พี่เขาแนะนำว่าต้องใส่เกลือให้ถึงนะ แล้วขยำให้มันลดไปครึ่งต่อครึ่งให้มันฉ่ำ แล้วก็เวลาแช่น้ำซาวข้าวก็ต้องให้ท่วม กดให้แน่นๆ แล้วก็ให้ท่วมนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ทำแบบเดียวกับใบที่ดองที่เราบอกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังล้างค่ะ วันนี้แดดดีมากนะคะข้างนอก แล้วก็มันก็ส่องมาในครัว เราก็พยายามเรียงให้มัน เท่าๆกันนะคะ เวลาลงหม้อแล้วก็เวลาจับใส่ถุงจะได้ง่ายๆนะคะ ก็ล้างเอาเศษดินแล้วก็เศษใบไม้ที่มันติดมาออกไปอะค่ะ
ก็นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆเลยนะคะ ใส่ไปทั้งก้านเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เราก็ทำแบบลวกผักตามปกตินะคะ พอน้ำมันเริ่มเดือดก็ตักขึ้นเลยค่ะ ตักใส่กระชอนไว้ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอันใหม่ใส่ลงไป เราก็ตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็มันยังอุ่นๆอยู่นิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ถุงแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆต้องทิ้งให้เย็นก่อนนะคะ แต่ว่าเราไม่มีที่จะวางละ ก็เลยขอใส่ถุงแล้วกัน ก็ถุงละกรัมค่ะ อย่างที่ลงหม้อไปเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ที่ลวกได้ทั้งหมดค่ะ ก็เปิดปากถุงไว้ให้มันเย็น ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ก็เราก็มัด แล้วก็เอาใส่ถุง เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงหิ้วอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตู้แช่แข็งค่ะ แล้วก็จะเขียนชื่อไว้ที่ถุงหิ้วด้วยว่ามันเป็นอะไร เพราะว่าจะได้เวลาหานะคะ มันจะได้หาออกมาจากตู้แช่แข็งง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เวลาเอาไปทำกินว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ที่เราลวกแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้ เดี๋ยวจะลองออกมาทำดูสักถุงหนึ่งค่ะว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็นึ่งหมูนะคะ ก็เลยว่าจะเอาเนี้ยมากินด้วยกับหมู แกะออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> แข็งเลย ไม่ได้เอาออกมาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะลองดู ก็ใส่ไปในหม้อเลยแล้วกัน แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป5นาทีแล้วค่ะ โอ้ยยังแข็งติดกันอยู่เลย แอบใส่ข้าวโพดไปด้วยที่เก็บมา แล้วก็เอาต้มแช่แข็งเก็บไว้นะคะ เวลาจะกินเราก็เอาใส่ไปในหม้อนึ่งอะค่ะ เวลาหม้อนึ่งอะไรกินก็จะใส่ลงไปด้วย ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ นึ่งนานเลย เพื่อให้น้ำแข็งละลาย ก็นึ่งแล้วก็คือตั้งปิดไฟแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เลยอะค่ะ ให้มันแบบว่าโดนความร้อน เดี๋ยวจะลองชิมว่าเป็นยังไงก็อร่อยดีนะคะ เฮ้ยมันเหมือนเกลือเม็ดบ้านเราเลย เกลือเม็ดก้อนๆอ่ะ เกลือก้อนอ่ะ
เนี่ยเค็มดี
พี่เจี๊ยบก็ใช้เกลือนี้นะคะ Medelhav salt ก็คือเกลือทะเล
หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ อันนี้พี่เจี๊ยบก็คั้นไปได้2รอบแล้วหอม หนูว่าหอมกว่าที่มัน
หอมหอม ที่เราเก็บมา
ไม่อบอวนเหมือนตอนเก็บอะ
มาบีบอันนั้นน้ำมันออกไง ไม่นานมันถึงอร่อยมันหอมหอมมันดอกผักดองเลยว่ะ หอมมันดอกหอม
พี่เจี๊ยบเคยกินยัง
เพื่อนเขาทำให้กิน น้ำมันน้ำขึ้นมันออก
ตอนนั้นที่พี่เขาทำหนูไม่ได้ไปดูหรอกที่พี่เขาทำอะแต่หนูไปอีกทีนึงเขาเอามาเปิดให้ดูว่าเสร็จแล้วหนูก็เลย หยิบมาชิมชิ้นหนึ่งอร่อยมากมัน เหมือนผักเสี้ยนดอง
เดี๋ยวจะแบ่งใส่น้ำซาวข้าวสักหน่อยไว้ชิมน้ำพริก
มันจะแบบ
หอมเนาะ
อารมณ์คุ้นๆเหมือนผักเสี้ยนดองตอนเด็กๆอะที่เก็บจากสวนหลังบ้านขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผสมเกลือเหรอใส่เกลือเพิ่ม
หอมเลยเลย เกลือเกลือ เกลือน้อยไม่มีกลิ่นเกลือเลย
ใส่เกลือเพิ่ม
เกลือแข็ง
พอคั้นเสร็จแล้วบีบน้ำเสร็จแล้วผสมเกลือเพิ่มแล้วนะคะก็แบ่งใส่ถุงเก็บไว้ แล้วก็ไปแช่แข็งแช่แข็งทั้งแบบนี้เลย เอาสักปริมาณที่แบบว่าที่
แล้วแต่
กินต่อครั้งแล้วก็มาผสมเวลาจะกินก็ออกมาแล้วก็ผสมกับน้ำซาวข้าว ทิ้งไว้ให้มันเปรี้ยวแล้วค่อยกิน
ถ้าใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งก็ได้เคี่ยวน้ำตาลใส่แต่ไม่ชอบ มันหวานไม่ชอบ
น่าจะทำให้กลมกล่อม
ไม่ชอบอันนี้ก็อร่อยละ
นัวๆ ก่อนที่จะมาคั้นนี้ก็คือไปพี่เขาเอาไปล้างน้ำก่อนเอาดอกเอาก้านไปล้างน้ำแล้วก็ผึ่งทิ้งไว้ ให้น้ำมันสะเด็ดผึ่งทิ้งไว้ข้ามคืน
3 ถุงพอดี
ก็ได้ทั้งหมด3ถุง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
คันนั้นไม่เยอะ
อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ที่เราลวกแล้วก็แบ่งใส่ถุงแช่แข็งไว้ค่ะ วันนี้เราก็จะเอาออกมากินนะคะ ก็จะนึ่งกับไก่ค่ะ ส่วนใหญ่เราก็พอจะกินเนาะเราก็ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ย เราก็เอาออกมาจากตู้แช่แข็งแล้วก็เอาใส่ไปนึ่งพร้อมไก่เลยค่ะ มันก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปนึ่งพร้อมกัน สำหรับ เรานะคะ เราก็ กินดีนะ เราว่าก็โอเคอร่อยอะ
ไม่ได้เหนียวไม่ได้อะไรอาจจะเป็นเพราะว่า เราเอาออกมานึ่ง อีกนานพอสมควรมั้งกับไก่จนกว่าไก่จะสุกอะไรเงี้ยค่ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ใส่หม้อนึ่งไปเลยค่ะก็จะละลายน้ำแข็งไปด้วยแล้วก็อุ่นไปด้วยในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะที่นึ่งแล้วควันยังฉุยอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ชอบเอามากินกับไก่นึ่งผักนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะคะปีที่แล้วเราเก็บดอกไว้ เดี๋ยวปีนี้เราจะลองเก็บ ใบมาลวกแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้บ้างนะคะบางทีอันนี้เราก็ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนะ ใส่ได้หลายอย่างอ่ะก็แทนแบบผักอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ยังไม่เคยเอาไปผัด เดี๋ยวจะลองดูในครั้งต่อๆไป ถ้าถามเราว่า พอลวกแล้วแช่แข็งไว้แล้วเอามากินอีกหวานอร่อยเท่ากับตอนที่ไปเอามาจากป่าแล้วลวกหรือนึ่งกินไหมก็ไม่เหมือนนะคะมีความต่างเราคิดว่าตอนที่เอามาจากป่าแล้วนึ่งหรือลวกกินเลยจะมีความหวานอร่อยมากกว่าซึ่งก็แน่ค่ะมันสดๆเนาะจากธรรมชาติอันนี้ก็ เก็บแช่แข็งไว้รสชาติก็จะ drop ไปนิดนึงแต่สำหรับเราเรายังคิดว่าอร่อยอยู่นะคะก็ลองดูค่ะว่าจะชอบหรือเปล่านะคะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะที่เราเคยได้ยินมานะคะ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเมนูต่างๆนะคะที่เราได้ถ่ายวิดีโอ เก็บรวบรวมไว้ค่ะถ้าท่านใดมีเมนูอื่นๆนะคะสามารถเขียน ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะเพื่อแบ่งปันให้กับท่านอื่นๆได้ นำไปทดลองทำดูค่ะ และเราก็ขอขอบคุณไปยัง Facebook Page ไทยสวีเดนบ้านดงไร่ตำบลนาขาพากินนะคะสำหรับภาพเมนูอร่อยๆของกระเทียมป่าที่ให้เรานำมาใช้ในวิดีโอนี้ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นนะคะจาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะสวัสดีค่ะ